Audio Jungle. Audio Jungle.
หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานทัศนศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ค่ะ เล่มนี้นะคะก็เขียนโดยอาจารย์พดุงศิริรัตน์ค่ะ เรามาดูเนื้อหาภายในเล่มนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันต้นด้วยเรื่องของความรู้ทั่วไปทัศนศิลป์เกี่ยวกับจิตรกรรมนะคะ อย่างแรกเรามารู้จักก่อนนะคะว่าทัศนศิลป์เนี่ยคืออะไร ทัศนศิลป์ภาษาอังกฤษก็คือ visual art นั่นเองนะคะ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานก็หมายถึงศิลปกรรมประเภทหนึ่งที่แสดงออกด้วยลักษณะที่เป็นรูปร่างรูปทรง รับรู้ได้ด้วยการมองเห็นนะคะ แล้วก็สัมผัสด้วยการจับจ้องงานนะคะ เป็นงานจิตรกรรม ภาพพิมพ์ ประติมากรรม งานสถาปัตยกรรมค่ะ ก็ดูภาพประกอบนะคะ ศิลปะก็คือการที่เราจะมนุษย์เราสร้างสรรค์ออกแบบ มาเป็นรูปแบบต่างๆ แสดงออกให้เข้าสู่สายตาสะเทือนต่ออารมณ์ผู้ชมงานนะคะทำประจักษ์ต่อการประสบการณ์ทักษะและรสนิยมของผู้สร้างสรรค์งานค่ะ ซึ่งในภาพด้านล่างนะคะก็ได้บอกว่าความงามคือความจริง ความจริงคือความงามคำนี้กล่าวโดยจอห์นคีตค่ะ ค่ะเรามาดูประเภทต่างๆของงานจิตรกรรมบ้างนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ดูภาพประกอบไปในหน้าที่ 2 ไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะในงานของจิตรกรรมเนี่ยเราจะเรียกโดยภาษาทั่วไปว่า painting นั่นเองนะคะ ลักษณะของงานก็จะประกอบด้วยภาพทิวทัศน์นะคะ ทิวทัศน์ก็จะเป็น landscape ต่างๆค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของภาพเขียนที่เป็นพื้นที่ภูมิประเทศทิวทัศน์ต้นไม้ต่างๆนะคะ ภาพต่อมาค่ะเป็นภาพทะเลนะคะ ลักษณะ ก็คือเป็น อันนี้นะคะ ภาพนี้ ลักษณะเป็นเหมือนภาพคลื่นก้อนหินพื้นน้ำที่มากมายนะคะ ก็เป็นภาพ seascape ค่ะ รวมถึงทิวทัศน์ที่เป็นสิ่งก่อสร้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกลักษณะของอาคารบ้านเรือนค่ะ ภาพคนครึ่งตัวค่ะ จะเรียกว่า portrait นะคะ การเขียน portrait เนี่ยลักษณะก็คือจะเขียนตั้งแต่เอวขึ้นมานะคะ ก็เป็นลักษณะของคนครึ่งตัว แต่ถ้าเราเขียนเต็มตัวเมื่อไหร่ เราจะเรียกว่า figure นะคะ ภาพฝาผนังนะคะเป็นภาพเขียนฝาผนังนะคะก็จะประกอบด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายถ้าของไทยเราก็จะดูจากผนังวัดนะคะ ภาพหุ่นนิ่งค่ะ still life นะคะก็เป็นลักษณะที่เอาสิ่งของต่างๆมาจัดวางนะคะแล้วก็วาดตามแสงจริงนะคะก็เช่นพวกดอกไม้ค่ะสิ่งของต่างๆเอามาจัดวางเอามาจัดกับหุ่นก็ได้นะคะแล้วอย่างสุดท้ายค่ะประเภทของจิตรกรรมประเภทภาพประกอบเรื่องหรือ illustration นะคะก็เป็นภาพเขียนเพื่อประกอบเรื่องราว การจัดแสดงนิทรรศการค่ะการจัดแสดงนิทรรศการหรือการแสดงงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีการจัดวางนะคะให้เป็นหมวดหมู่ให้แก่ประชาชนที่สนใจนะคะก็อย่างบ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะรวมทั้งมีหอศิลป์ประจำมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภาพที่แสดงให้เห็นว่ามีวิทยากรบรรยายแล้วก็มีผู้เข้าชมในงานนะคะเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติภาพเขียนเทคนิคสีสันที่ว่าศิลปินใช้สร้างงานค่ะ ลักษณะของบรรยากาศในห้องจัดนิทรรศการของศิลปินนะคะก็เป็นลักษณะที่เมื่อผู้ชมมาดูงานแล้วก็มีจุดนั่งพักผ่อนค่ะอ่านเอกสารต่างๆของพิพิธภัณฑ์ให้เพิ่มพูนความรู้ให้มากขึ้นค่ะ ในส่วนของหน้าที่4นะคะก็เป็นลักษณะหน้าตาของงานจิตรกรรมทั้งหมดเลยนะคะที่เราเรียกว่า painting เมื่อกี้สักครู่นะคะก็มีลักษณะของภาพทิวทัศน์ค่ะภาพทะเลนะคะภาพสิ่งก่อสร้างค่ะ แล้วก็ภาพคนครึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็วินเซนต์แวนโกะนะคะแล้วก็ภาพคนครึ่งตัวที่เป็น portrait เหมือนกันค่ะแล้วก็นี่คือจิตรกรรมฝาผนังที่ได้เอ่ยไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ลักษณะก็อันนี้คืออยู่ในวัดนะคะวัดพระศรีนะคะวัดพระศรีศาสดารามค่ะ ภาพด้านล่างค่ะเป็นลักษณะของภาพหุ่นนิ่งนะคะ นี่ก็หุ่นนิ่งค่ะ สังเกตดูว่า still life หรือหุ่นนิ่งเนี่ยก็จะเขียนตามลักษณะแสงสีจริงนะคะ ต่อมาค่ะประเภทงานประติมากรรมเป็นส่วนหนึ่งในงานทัศนศิลป์เหมือนกันนะคะประติมากรรมเนี่ยก็แบ่งด้วยกันหลายรูปแบบเหมือนกันค่ะแต่ลักษณะมันแตกต่างจากจิตรกรรมตรงที่ว่าประติมากรรมจะมี3มิตินั่นเองนะคะก็คือมีความกว้างความยาวความสูงความหนาของมันค่ะ ดูภาพนะคะนี่ภาพในหน้าที่5นะคะก็เป็นประติมากรรมลอยตัวรูปแกะสลักด้วยหินอ่อนนะคะเป็นวีนัสค่ะ ลักษณะในการสร้างงานประติมากรรมเราก็สามารถปั้นแกะพิมพ์หล่อทุบเชื่อมได้หมดนะคะการสร้างงานก็ขึ้นอยู่กับวัสดุต่างๆว่าเราจะเอามาใช้ทำอะไรนะคะถ้าอย่างไม้หรือหินอ่อนก็จะใช้การแกะสลักนั่นเองค่ะ ในส่วนของภาษาไทยเรานะคะประติมากรรมเราเขียนอยู่2แบบนะคะก็คือประติมากรรมที่เป็นปรอะแล้วก็ประติมากรรมที่เป็นตัวนี้นะคะซึ่งใช้แตกต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะของประติมากรรมที่เป็นลักษณะของสากลค่ะปั้นคนสัตว์สิ่งของแต่ลักษณะประติมากรรมตัวนี้จะเป็นลักษณะของการปั้นพระพุทธรูปค่ะ ก็เป็นอาจจะเกี่ยวกับลายที่ปั้นประดับโบสถ์พระวิหารต่างๆก็ได้นะคะ ลักษณะคนที่ใช้สร้างงานก็จะเขียนแตกต่างกันตามคำค่ะอย่างคำแรกก็จะเขียนประติมากรเช่นนี้นะคะส่วนคำนี้ก็เขียนปฏิมากรแบบนี้ค่ะ นี่คือลักษณะ ของประติมากรรมนูนสูงนะคะก็เป็นลักษณะรูปแกะสลักด้วยหินอ่อนค่ะ เรามาดูการแบ่งตามลักษณะของประเภทบ้างนะคะลักษณะงานเนี่ยก็จะแบ่งเป็นนูนต่ำนูนสูงแล้วก็ลอยตัวนะคะ เหรียญต่างๆจะเป็นลักษณะของนูนต่ำค่ะ แม้กระทั่งในจานนี้นะคะมีลักษณะเคาะดุลเป็นนูนต่ำค่ะเป็นถาดโลหะค่ะ นูนสูงก็คือมากกว่านูนต่ำนั่นเองนะคะนูนขึ้นมานิดนึง จะเห็นลักษณะของความหนาเพิ่มขึ้นนะคะ และก็ลักษณะของภาพนี้นะคะวีนัสอันนี้เป็นลักษณะของรอยตัวคือเราสามารถมองเห็นรอบด้านเลยนะคะอุ้มยกขึ้นมาได้เลยเช่นพวกอนุสาวรีย์ต่างๆค่ะ ค่ะเรามาดูประติมากรรมของไทยเราบ้างนะคะ ลักษณะนี้นะคะเป็นประติมากรรมลอยตัวหรือประติมากรรมอิสระนั่นเองค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นประติมากรรมที่ใช้ในการตกแต่งนะคะอันนี้เรียกว่าครุฑจับนาคนะคะเป็นอยู่ที่ฐานพระอุโบสถวัดพระศรีศาสดารามค่ะ อันนี้เหมือนกันค่ะลักษณะเป็นนูนสูงค่ะ ก็มักจะใช้อยู่ในพระราชพิธีต่างๆนะคะลักษณะอันนี้เป็นตกแต่งนะคะ มาดูอันนี้บ้างอันนี้คือประติมากรรมเหมือนกันนะคะก็คือถ้าเป็นลักษณะของพุทธรูปก็เป็นลักษณะของการลอยตัวนั่นเองนะคะอันนี้ชื่อว่าพระพุทธชินสีนะคะอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารค่ะ มาดูลักษณะที่เป็นสากลขึ้นมานะคะลักษณะนี้เป็นประติมากรรมนูนสูงอยู่ที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะก็มีลักษณะของ ประติมากรรมของฝั่งตะวันตกเข้ามาผสมผสานนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็แสดงอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะอยู่บริเวณฐานนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นประติมากรรมลอยตัวนะคะเป็นลักษณะของการแกะหินอ่อนนะคะสังเกตได้ว่าสวยงามมากเลยนะคะมีลักษณะเป็นผ้าที่ เหมือนกับเป็นผ้าจริงๆแต่ว่านี่คือเนื้อหินอ่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่สหรัฐอเมริกานะคะ เรามาดูความรู้ทั่วไปสรุปนะคะ ในหน้าที่8นะคะเรามาดูสรุปกันว่าแบบไหนเรียกว่าอะไรบ้างแบบนี้คือประติมากรรมลอยตัวนะคะเป็นทวารบาลนะคะเป็นยักษ์นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นประติมากรรมตกแต่งนะคะก็ส่วนใหญ่ประติมากรรมตกแต่งเป็นยังไงนะคะเป็นลักษณะนูนสูงนะคะ พอมาอันนี้ค่ะ เป็นลักษณะของประติมากรรมลอยตัวนะคะรูปแกะสลักหินอ่อนค่ะ ประตูอันนี้เหมือนกันนะคะเป็นนูนสูงแกะอยู่ที่บานประตูนะคะ อันนี้เป็นลอยตัวค่ะ ก็เป็นลักษณะของการแกะสลักหินอ่อนค่ะ เมื่อกี้เรากล่าวถึงเรื่องของจิตรกรรมประติมากรรมมาแล้วนะคะเรามาดูส่วนสุดท้ายของงานนะคะทัศนศิลป์ที่เรียกว่าสถาปัตยกรรมค่ะสถาปัตยกรรมก็คือสิ่งก่อสร้างนะคะ เข้าไปอยู่อาศัยก็ได้หรือว่าจะอยู่แค่ภายนอกก็ได้นะคะก็มีลักษณะเป็นอาคารบ้านเรือนทาวน์เฮาส์คอนโดมิเนียมนะคะหรืออาจจะเป็นพวกบริษัทห้างร้านโรงภาพยนตร์ต่างๆก็เป็นประติมากรรมนะคะอนุสาวรีย์นะคะ พระที่นั่งอนันตสมาคมทำเนียบรัฐบาลต่างๆค่ะอันนี้คือในภาพก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนั่นเองนะคะ หอศิลป์ค่ะ อันนี้ก็คือบ้านพักค่ะนี่คือลักษณะหน้าตาของงานสถาปัตยกรรมค่ะ ค่ะในหน้าที่10ก็เป็นสรุปเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมนะคะก็มาดูภาพนะคะมีอะไรบ้างอย่างแรกนะคะภาพนี้เป็นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะอันนี้ค่ะเป็นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ ก็สังเกตนะคะว่า2อันนี้แตกต่างกันตรงที่ว่าพระที่นั่งจักรีเนี่ยจะเป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมตะวันตกส่วน พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทก็เป็นลักษณะของแบบอย่างไทยค่ะ อนุสาวรีย์ค่ะ อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างเพื่อระลึกการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันนี้คือหน้าตาของมหาวิทยาลัยนะคะเป็นอาคารสถาปัตยกรรมเหมือนกันค่ะ ส่วนนี้ค่ะเป็นหอประชุมคุรุสภานะคะก็เป็นลักษณะของที่ประยุกต์เข้ามาในลักษณะอาคารทั่วไปโดยใช้สถาปัตยกรรมไทยในส่วนของหน้าจั่วตรงนี้นะคะ นี่คือโรงละครแห่งชาติค่ะ ต่อมาเรามาดูส่วนของเอกลักษณ์ของความงามของจิตรกรรมไทยบ้างค่ะ โครงสร้างของภาพเขียนนี้นะคะให้นักเรียนดูในหน้าที่11นะคะลักษณะของภาพก็จะเป็นลักษณะที่แบ่งเป็นชั้นที่เป็นปราสาทด้านล่างด้านบนนะคะแล้วก็ด้านล่างเป็นเหมือนมีพญานาคนะคะเหมือนอยู่ในป่านะคะจิตรกรรมนี้ก็คือเป็นฝาภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะซึ่งก็มีความงามมากนะคะเป็นลักษณะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จจำพรรษาอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็ ประทับบนดาวดึงส์นะคะพญานาคก็อยู่ในป่านะคะลักษณะชื่อภาพนี้นะคะก็ใช้เทคนิคสีฝุ่นนะคะแล้วก็เขียนบนผนังปูนแห้งค่ะสีที่ใช้ก็จะมักจะเป็นสีดินขาวสีดินเหลืองสีดินแดงสีเขียวสีครามสีดำแล้วก็เป็นสีที่จากธรรมชาติทั้งหมดนะคะลักษณะเด่นก็คือเป็นการเล่าเรื่องประกอบโดยแบ่งเป็นชั้นนะคะ นี่คือลักษณะภาพ ต่อมานะคะภาพนี้ค่ะ ชื่อภาพว่าพระโมคคัลลานะเนรมิตกายเป็นครุฑเข้าต่อสู้กับพญานาคนะคะก็ลักษณะใช้สีฝุ่นบนปูนแห้งเหมือนกันนะคะก็จัดองค์ประกอบให้มี ครุฑกับพญานาคอยู่ด้วยกันในภาพนะคะวัสดุก็คือใช้พวกพู่กันดินสอกาวยางมะเดื่อนะคะเพื่อใช้ในการเขียนสีฝุ่นแล้วก็เขียนติดทองคำเปลวค่ะ ภาพนี้ค่ะเป็นพญานาคนันโทปนันนะคะพำนักอยู่ในป่ามีนางนาคจับฟ้อนรำบำเลอความสุขอยู่นะคะก็เป็นลักษณะนี้นะคะ ดูโครงสร้างของภาพค่ะ ลักษณะก็เหมือนเดิมนะคะเขียนด้วยสีฝุ่นบนผนังปูนแห้งค่ะมีการเน้นให้เห็นพญานาคนะคะที่มีนาง ระบำรำฟ้อนอยู่นะคะแล้วก็เห็นนักดนตรีนะคะนี่นักดนตรีนะคะอย่างชัดเจนนะคะเทคนิควาดเหมือนกันนะคะคือดินสอ พู่กันนะคะกาวยางมะเดื่อนะคะแล้วก็สีฝุ่นทองคำเปลวค่ะ ค่ะอันนี้ภาพนี้นะคะชื่อภาพว่าพระยมกปาฏิหาริย์นะคะลักษณะก็คือสีฝุ่นเขียนบนผนังปูนแห้งค่ะสีที่ใช้เป็นสี ดินขาวสีดินเหลืองสีดินแดงสีเขียวสีครามสีดำซึ่งก็เป็นสีจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ลักษณะก็คือจัดองค์ประกอบที่เด่นนะคะสำคัญให้อยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ วัสดุที่ใช้พู่กันดินสอกาวยางมะเดื่อและสีฝุ่นต่างๆค่ะในลักษณะการวิเคราะห์งานของจิตรกรรมไทยนะคะนักเรียนลองดูในส่วนตรงนี้นะคะในหน้าที่13นะคะเราจะดูว่ามีเส้นสีแสงเงาพื้นผิวเนื้อหาสาระรูปแบบธรรมชาติรูปแบบนามธรรมการจัดองค์ประกอบสิ่งความน่าสนใจและความเป็นศิลปะเนี่ยมีหรือไม่มีอย่างไรนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการทำการวิเคราะห์ภาพค่ะ ค่ะภาพนี้นะคะ ในหน้าที่14ค่ะเป็นชื่อภาพเขาคันธมาศนะคะในป่าหิมพานต์ค่ะใช้เทคนิคสีฝุ่นเหมือนกันนะคะ ลักษณะก็มีการเล่าเรื่องราวแบ่งเป็นตอนๆนะคะมีเขาล้อม7ชั้นนะคะด้านบนมีหงส์และก็ราชสีห์ถัดลงมาเป็นถ้ำแก้วถ้ำทองถ้ำเงินมีไม้อุโลกนะคะมีช้างตระกูลฉัตททันนะคะและอาศัยอยู่ในหมู่สัตว์จตุบาทนะคะทวิบาทต่างๆวาดด้วยพู่กันดินสอสีฝุ่นทองคำเปลวค่ะ นี่ก็เป็นลักษณะของโครงสร้างภาพนะคะ ภาพนี้ค่ะในหน้าที่15นะคะเป็นลักษณะของภาพสัตว์ทวิบาทนะคะทวิบาทก็คือทวิแปลว่า2นะคะอันนี้ก็คือเป็นสัตว์2เท้านั่นเองนะคะอยู่ในป่าหิมพานต์ค่ะลำตัวก็เป็นลักษณะใช้สีเนื้อนะคะแล้วก็ปิดทองเครื่องทรงนะคะมีลักษณะที่สวยงามมากนะคะ ภาพนี้คือถ้ำแก้วนะคะ เพราะในถ้ำแก้วก็จะมีประตูถ้ำเนี่ยก็จะมีช้างนะคะ ที่ปฏิบัติ ให้กับพระปัจเจก พระพุทธเจ้านะคะ ช้างบางตัวก็จะเป็นลักษณะ สีทองค่ะ บางเชือกก็เป็นสีขาวสีแดงก็อาศัยอยู่ในตรงนี้ก็หลายเชือกด้วยกันค่ะ ในหน้าที่16ค่ะขยายให้เห็นว่าเป็นภาพถ้ำแก้วที่มีไม้อุโลกสูง1โยชน์นะคะนี่คือไม้นะคะต้นไม้ ภาพกลุ่มสัตว์หิมพานต์ค่ะ อันนี้เราเห็นบ่อยนะคะ ลักษณะเป็นม้านิลมังกรค่ะ